สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์นะวันนี้เราก็มานั่งคุยกันนะ
คนมีองค์
ผมมาทำตอนนี้ก็เพราะว่า คนมีองค์เนี่ยแต่มีนิสัยกลัวผีมันมีไหม มีครับ นะเพราะอะไรเพราะจิตไม่ได้ฝึกมาเลย พอจิตไม่ได้ฝึกมาเลยมีนิสัยกลัวอืมอันนี้เรื่องจริงนะ หลายหลายครั้งหลายหนที่ที่ผมเนี่ยอยู่กับคนแบบมีองค์แล้วก็เข้าใจเรื่องพวกนี้ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าคนมีองค์อ่ะ มันไม่ได้มีองค์แล้วแบบสามารถที่จะ อะไรอ่ะ สามารถที่จะมีไม่กลัวทุกประเภทอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังมีนิสัยกลัวอยู่ลึกๆนะทั้งๆที่ว่าตัวเองเนี่ย เอ่อ เป็นคนแบบสามารถเอ่อมีจิต นะ มีฌานสามารถสื่อสารติดต่อได้นะ
อาจอาจจะแบบว่าเป็นคนที่เห็นผีได้
เออ
แต่ว่ากลัว
กลัว
เหมือนกับว่ามันก็จะจะต้องโดนแบบเหมือนกับเห็นวิญญาณอยู่เรื่อย
ทำ
แต่ตัวเองก็กลัวอย่างนั้นน่ะ
อืมอืม
อืม
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า ผีกับคนเนี่ยผีเป็นเพียงแต่พลังงาน เป็นวิญญาณแต่คนเนี่ยมีร่างกายก็เลยทำให้เราเนี่ยด้วยสภาวะที่เรียกเรียกว่าความไม่รู้เนี่ย เลยทำให้เราเนี่ย เกิดความกลัวทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเราทำหน้าที่ในการที่จะสื่อสารติดต่อพูดคุยนะแล้วก็ทำให้ผีเนี่ยเขาสามารถคนเนี่ยสามารถเข้าใจผีได้ถามว่าเพราะอะไรทำด้วยวิธีไหนถึงจะสามารถเข้าใจวิธีเข้าใจผีได้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ศาสตร์โหราศาสตร์หรือไม่เรียนรู้อะไรนะเราจะสื่อสารเขาไม่ได้แต่โหราศาสตร์เนี่ยเป็นหนึ่งในการสื่อสารติดต่อได้เพราะว่า ในนั้นเนี่ย จะกะเกริ่นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพ และนิยายเทพเกี่ยวกับเทพซึ่งเป็นอีกภพหนึ่งที่เป็นภพเกี่ยวกับวิญญาณโดยตรง เอาละ เดี๋ยวเราจะมาอาราธนาบารมีก่อนนะองค์เทพก่อนแล้วเรามานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม
โอม
พระพรหม
พระ มาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมปฏิภาหายะ ตาติยัมปิพระพรหมปฏิภาหายะ
ตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
เอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาม
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ คงคา พระพรหมมหาเทวาคมามิหัง
พระพรหมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาทานะมาอาอุเมกามะ ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมโทติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม เอเตสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวา มิหัง โอม นะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสยนะมหังโอมสีคเนสยนะมหังโอมสีคเนสยนะมหังโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโทติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการี
ปิยังมะมะ
ตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ คือ <coughs> ร่างทรงอ่ะ ที่กลัวพวกผีอ่ะผมเข้าใจนะเพราะอะไรรู้ไหมเราไม่เคยแต่แล้วเรามาเป็นตอนที่โตแล้วพอโตแล้วเนี่ย พอเราได้เจอพูดผีปีศาจเนี่ยหรือได้อะไรเงี้ยมันเป็นการฝึกจิตใจเรา เพราะว่าเวลาเราเจอเขาเนี่ยเราไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จตอนที่เรายังเด็กอะนะแต่ถ้าเราโตแล้วเนี่ยเรารู้พอเรารู้เรื่องเนี่ย มันทำให้เราอะลำบากถามว่าลำบากไงลำบากใจ บางทีเนี่ยการที่แบบบางคนเนี่ยญาติตายแล้วมาหาผมผมเล่าให้ฟังในเรื่องจริงนะ ญาติตายแล้ว เขาก็ถามว่าญาติเขาอยู่ที่ไหนคือคนรักเขาอะประสบอุบัติเหตุตาย เขาก็ถามว่าคนรักเขาอยู่ที่ไหน ผมก็เปิดไพ่ดูไปดูมามันอยู่ใน Devil Devil มันก็อยู่ในนรก ผมก็บอกเขาว่ามันอยู่ในเขาอยู่ในนรก เขาบอกเขาต้องการอะไรไหม ในตอนนั้นน่ะในนาทีนั้นน่ะ ผมก็แปลกใจนะเขาผมผมก็รู้นะว่าคนที่มาถามผมเนี่ย มันมีความเพราะว่าหน้าเฟซเขาอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นแบบเป็นแบบ แบบคนมีองค์อะไรทำนองเนี้ยแต่คือไม่สามารถสื่อสารกับโลกวิญญาณได้
คือไอ้นี่ไงเขาอะ
อืม
พอบอกว่าอยู่ในนรกแฟนเขาก็คงจะรู้ว่าเพราะว่าเขาก็รู้นิสัยแฟนเขาชอบดื่มเหล้า
ใช่
อืม
อืม ท่านอาจารย์โอเนี่ยคือถามว่าทำไมอยู่ในนรกในในความรู้สึกของผมลึกๆนะคือคนเนี้ยถ้าการดื่มเหล้าเนี่ยมันมันทำให้เป็นเหตุหนึ่งผิดอยู่ในศีลห้าหนึ่งในห้าไม่ว่าอะไรก็ตามผิดแค่เพียงศีลห้าเราเราก็ผิดเราก็ลงนรกเหมือนกัน
อืม
แต่ถามว่าในความรู้สึกลึกๆเนี่ยคนมีองค์ที่กลัวผีเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าจิตเขาไม่ได้ฝึกมาจิตมันยังไม่ละเอียด
อืม
แล้วอย่างหนึ่ง ไอการที่ไปเจอพูดผีปีศาจอย่างเงี้ยคนไม่เคยเจออย่างเงี้ยเขาก็กลัวถามว่ากลัวเพราะอะไรเพราะว่า จิตใจไม่พร้อม ยังไม่ได้ฝึกอะไรแบบที่แบบว่าเข้มข้นมาเลย
ใช่ เป็นคนมีองค์เป็นคนที่สื่อสารได้แต่ก็กลัวผีมีจริงนะคะ
มีจริงนะถามว่าเพราะอะไรหลายๆคนนะชอบถามผมนะว่าเราจะทำยังไงให้เราไม่กลัวมันก็คุยต้องคุยกันให้รู้เรื่องเพราะว่าหลายๆครั้ง
โอ้นี่ก็เป็นนะตอนนั้นน่ะก็คือว่าเดี๋ยวเล่าเรื่องตัวเองฟังก่อนคือมันคือจะจะทำใจแข็งแล้วอะ
อืม
ก็คือเรื่องของเรื่องอาบน้ำอยู่
อืม
คราวนี้ กำลังสระผมแล้วก็จะละกำลังล้างผมอ่ะกำลังล้างแชมพูอ่ะ ที่อยู่บนหัวนี่คืออาจารย์โอ้ผมยาวเนอะมันก็ใช้เวลานิดนึงแต่ตอนนั้นน่ะ เข้าเข้าฝักบัวปุ๊บเอาละ มีเสียงถอนหายใจใกล้ๆเลยเสียงดังกว่าปกตินะ
อืม
ไม่ใช่เสียงคนแน่นอนถอนหายใจเฮือก อาจารย์โอก็อ่ะ ทำใจดีสู้เสือไว้ตอนนี้ก็ยังล้างผมอยู่พอล้างผมเสร็จเอาแล้วว่ากูจะทำยังไงดีวะเนี่ยเอาไม่เป็นไร คือนุ่งผ้าเช็ดตัวเลยเอาห้องน้ำเลยแล้วก็ไปเล่าให้อาจารย์เขาฟังอาจารย์เขาอยู่ในห้องนอนเล่าให้ฟังว่า ทอยท็อปพอดีเมื่อกี้โอ้อาบน้ำอยู่อ่ะตอนสระผมอ่ะมันมีเสียง
อืม
เสียงคนถอนหายใจเฮือกแต่ว่าไม่ใช่เสียงคนแน่นอนนะถอนหายใจแบบ <sighs> อย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เสียงโอ้แบบนี้นะเป็นเสียงแบบไม่ใช่คนอ่ะคืออันนี้อันนี้ตัวอย่างที่ว่าคือเจอเจอแต่ก็กลัว
ผม
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ย
ผมเจอผมไม่ค่อยกลัวผมเจอผมคุยเลย
ก็อาจารย์ท็อปเป็นคนใจกล้าเจออะไรมาเยอะแล้วนี่
อืม
อาจารย์ท็อปนี่อึดแน่นนะคะเขาเรียกอะไรอึด ถึกทน เจออะไรมาอะไรตั้งแต่อะไรตั้งแต่เด็กเลยไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่ไหมเจออะไรบ้างอะ
ก็เจอสารพัดนั่นแหละเรา
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเป็นวิทยาทาน
ถ้าเรา มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปอาบน้ำตอนนั้นยังเด็กเล็กมากผมไปอยู่ใน
อาบใครใครอาบให้ปะ
อยู่อยู่ ไม่มีไม่มีอยู่ในสลัม ผมไปอาบน้ำห้องน้ำอะมันมืด มืดเสร็จผมเจออาแปะอยู่นั่งอยู่ในห้องน้ำผมเลยถามอาแปะอยู่นี่มานานยังอยู่นานแล้ว บอกอาแปะอาแปะ
ท็อปอายุเท่าไหร่เนี่ยตอนนั้นอะ
น่าจะประมาณแปดขวบไปอาบน้ำ ยังเด็กอยู่เลย แล้วผมก็นั่งอยู่แล้วเห็นอาแปะนั่งอยู่ ผมรู้แหละอาแปะไม่ใช่คนหรอกแต่ก็นั่งคุยกับอาแปะคือเราก็แก้ผ้าเขาเดินเราเราเด็กอ่ะไม่สนใจ รู้ว่าใครมาใครไปแล้วเราก็มีความมีสิ่งหนึ่งถามว่ากลัวทำไมอ่ะในเมื่อว่ามันก็เป็นคนอย่างเรามาก่อนแล้วเขาก็สร้างบารมีไม่ได้แบบเราเออเราก็ไม่สนใจ ถามว่าเพราะอะไรถึงถึงไม่กลัวเพราะเจอบ่อยบางทีเจอเป็นผู้หญิงมานั่งอยู่อย่างเงี้ย
คือ ตอนนั้นน่ะ
อืม
ที่อาจารย์โอ้รีบออกจากห้องน้ำมานะแล้วพอเจออาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปบอกว่าคราวหลังคุยไปเลย คุยไปเลยจะได้รู้ว่าอะไรใช่ไหม
เออเออ
เออจะได้รู้ไงเราจะไม่ได้ต้องกลัวเราก็บอกว่าใคร ออกมาสิแต่มันแบบหืมทำใจยากอะค่ะ
ไม่หรอกเพราะว่ามนุษย์อ่ะอีกไม่นานมนุษย์ก็มนุษย์อ่ะมันรวมอยู่รวมกับวิญญาณโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่แค่เพียงว่าเราไม่รู้เรื่องเอง เพียงแต่ว่า ถามว่าจะพิสูจน์ใจคนน่ะกลัวไม่กลัวได้ยังไงไม่ยากหรอก ตอนอยู่ในป่าไปผมไปธุดงค์ผมก็แปลกใจผู้คนก็วิ่งกันไปวิ่งกันมาทั้งๆที่ว่านุ่งผ้าเหลืองนุ่งผ้าเหลืองเพราะว่าสิทธถาคตศิษย์พุทธเจ้าเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ ไปคนเดียวก็ยังต้องเจอต่อให้อยู่กันเป็นกลุ่มก็เจออยู่ตรงอยู่อยู่ตรงไหนก็เจอถ้าคนมันจะเจอนะแต่เจอแล้วอ่ะมันก็ต้องคุมจิตใจถามว่าคุมจิตใจทำไม เพราะว่าเราเองก็เป็นผีวันหนึ่งแต่แค่เพียงว่าเราอยู่ในสภาวะที่ดีกว่าเขาถามว่าสภาวะดีกว่าคืออะไรสามารถสร้างบารมีได้ทุกวัน
อ่าอ่า
สามารถก่อบุญได้ตลอด
นะ มีคนสวัสดีครับมาค่ะ
อ่ะสวัสดีครับนะ
น่าจะชื่อคุณภูมาภูมิรินทร์หรือเปล่า
คือถามว่าในความรู้สึกอ่ะ ถามว่ามีทุกมนุษย์อ่ะเป็นมนุษย์มีสิทธิ์กลัวไหมมีสิทธิ์กลัวแต่กลัวได้ไม่นานมนุษย์อ่ะต้องฝึกตัวเอง ฝึกตัวเอง ถามว่าทำไมถ้าไม่ฝึกตัวเองก็กลัวอยู่อย่างนั้นอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วเวลาเราตายไปไปคนเดียวใช่ไหม
อันอันนี้คือวิธีทำให้ไม่กลัวเนี่ยการนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ช่วยได้ใช่ไหม
ได้หมด
ทำให้เราจิตใจเข้มแข็งขึ้นใช่ไหม
ก็เพราะอาจารย์เขาสวดมนต์ประจำอ่ะไอ้ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กข้างๆอาจารย์ทั้งหมดก็เป็นพวกเทวดานั่นน่ะเอาง่ายๆแล้วนะเพราะใครที่สวดมนต์ประจำอ่ะเทวดาจะเข้ารักษาเอาแค่นี้แหละเหมือนเป็นพวกเขาอ่ะมันเหมือนเหมือนกับเราไปเรียกพวกมาพวกเราเป็นเทวดาถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นนะเทวดาเขาก็ไม่ปล่อยเอาไว้เอาแค่นี้แหละ เหมือนก็หลวงที่หลวงตามาเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งใครสวดมหาจักรพรรดิบ่อยๆอ่ะจะมีกงจักรมหาจักรพรรดิดูแลแล้วก็จะมีพวกเทวดาพวกพญาครุฑดูแลเอาแค่นี้แหละเอาตรงๆเลยนะใครสวดมหาจักรพรรดิมากๆอ่ะแต่คนน่ะไม่ค่อยใส่ใจใส่ใจถ้าเราใจใส่ใจสวดนะผมบอกเลยคนอ่ะยิ่งสวดมากอ่ะยิ่งยิ่งยิ่งหมดความกลัวถามว่าหมด
เห็นเห็นอาจารย์ท็อปเดี๋ยวนะแป๊บนึงเห็นอาจารย์ท็อปบอกว่าคนสวดมนต์เนี่ยอ่ะไอ้พวกยันต์น่ะไอ้ที่เป็นคาถามันจะวิ่งรอบตัวใช่ไหม
ใช่วิ่งรอบตัว
เป็นยังไงนะอ่ะสมมุติอ่ะ
เคย
สัมปจิตฉามีก็ขึ้นมาเป็นยันต์แบบอย่างนี้ใช่ไหมรอบตัวถ้าเราพูดไว้เนี่ยเราเอาพูดเปล่งเสียงออกไปเนี่ยหรือว่าเราสวดมนต์เนี่ยมันก็จะวิ่งรอบตัวเราใช่ไหม
อืมอืมอืม ใช่
เวลาเรามีอุบัติเหตุอะไรหรือว่าใครจะแบบ
จะเข้าคุมเราทันที
มาค่ะ เออนั่นแหละก็จะปลอดภัย
ใช่
อืม
ก็ ถ้าจะให้พิสูจน์นะเอาง่ายๆเลยนะ ให้พิสูจน์นะเดี๋ยวดูนะหกห้าหกหกหกเจ็ดใครสวดมนต์คนนั้นอยู่รอดใครไม่สวดมนต์ล้มตายเพราะโรคประหลาด โลกเราเนี่ยมันคืออาวุธชีวภาพผมพูดหลายครั้งแล้ว แต่คนยังไม่เชื่อไม่เชื่อนี่คืออะไรเพราะไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าหรือจริงไหมหรือเท็จ ผมบอกนะว่าหกห้า หกหก หกเจ็ด สามปีนี้ใครไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาต้องตายจากโลกไปจนหมดถามว่าตายจากโลกเพราะอะไร เพราะว่าไม่มีบุญที่จะอยู่ยุคศิวิไลเนี่ยมันเป็นยุคของนักปฏิบัติเป็นยุคของของพระเขาเรียกว่าพระธรรมาธิกราชอะไรเนี่ยนะ มิกราชหรืออะไรเนี่ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นยุคของคนปฏิบัติธรรมคนปฏิบัติธรรมเท่านั้นเทวดาเขาจะลงคุมเมื่อเทวดาลงคุมเนี่ยก็เท่ากับว่าคนนั้นมีควรมีชีวิตอยู่ต่อปฏิบัติแต่ถ้าใครไม่สวดมนต์ไม่ภาวนานะ ไม่มีใครช่วยได้ครับความตายมาเยือนถามว่าทำไมความตายเยือนเอ้าเองอยู่ในโลกเองก็หนักแผ่นดินสวดก็ไม่สวดทำอะไรก็ไม่ทำก็ตายไปแค่นั้นเองอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าคนเนี่ยเดี๋ยวค่อยดู
มันจะตายยังไงอาจารย์ครับ
ติดโรคตายคือ อาวุธชีวภาพรุ่นต่อไปเนี่ยจะยิงขึ้นบนชั้นบรรยากาศแล้วกระจายฟุ้งไปทั่วทั้งอากาศเอาแค่นี้แหละ
เวลาฝนตกลงมา
ก็ใช่ก็โดนหมดอ่ะแต่ถ้าคนไม่มีเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญยันเกาะเพชรไม่มีเหรียญทำน้ำมนต์ไม่มีเหรียญยันเกาะเพชรไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่ปลุกยันไม่อะไรเรียบร้อยหมดอ่ะไปหมดนะถามว่าเพราะอะไรเพราะมันเป็นวิบากกรรมใหญ่ วิบากกรรมใหญ่จะเกิดหลังกึ่งพุทธกาลหลังกึ่งพุทธกาลนี่คือเวลากึ่งพุทธกาลนะตอนนี้เลยกึ่งพุทธกาลขึ้นมาแล้วพอเลยเสร็จเนี่ยหลังกึ่งพุทธกาลเป็นการวัดบารมีถ้าคนไม่เตรียมตัวไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่ไอ้นี่สุดท้ายก็ตายหมดตายเสร็จแล้วยังไงรู้ไหมอาจจะได้เห็นเห็นเห็นผี ผีก็ถามว่าตายครึ่งโลกเนี่ยผีเยอะขนาดไหน เอาเป็นว่ามนุษย์เนี่ยน่าจะประมาณ มนุษย์เนี่ยน่าจะเหลือประมาณสักเอาง่ายๆนะถ้าเหลือห้าสิบห้าสิบนะจะเจ็ดพันเหลือสามพันห้าเนี่ย วิญญาณจะมากกว่ามนุษย์
หมายถึงโลกมนุษย์มีเจ็ดพัน
เออ
เจ็ดพันล้านคน
อืม
ใช่ไหมในทั่วโลกเลยทั้งโลกเลย
อืมอืม
ไปสัก
สามพันห้า
สามพันห้า
อืม
ล้านสามพันห้าร้อยล้านคน
<coughs> ใช่
อืม
ที่ไหนมีการสวดมนต์ที่นั่น ที่นั่น เอ่อเปรตสัตว์นรกสัมภเวสีเร่ร่อนอสุรกายจะมาเป็นมิตร
อืมอืม
แต่ถ้าคนไม่สวดมนต์มันไม่เป็นมิตรกรรมเก่ามันจะตามมาหมด
คืออันนี้สำคัญเกี่ยวข้องกันยังไงคะว่าจะตายหรือไม่ตายเพราะว่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าคนที่สวดมนต์ภาวนาถือว่ามีประโยชน์แก่โลกวิญญาณมีประโยชน์แก่เทวดามีประโยชน์ต่อพรหมทำให้เป็นการสร้างมาอยู่มีชีวิตอยู่เพื่อสร้างบารมีสามารถนั่งสวดมนต์ได้ตลอดเคยมีแม่ชีองค์หนึ่งเลือดเป็นพิษหมอบอกว่าอีกสามเดือนจะตายลงปรากฏแกหนีหมอไปเลยไม่มาอีกเลยหลังจากนั้นแกไปนั่งสวดมนต์อยู่ในถ้ำในหลวงตามาเล่าให้ฟังนะแม่ชีองค์นี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นอีกประมาณเกือบสิบปีแม่ชีองค์นี้ตายลง เขาบอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่นั่งอยู่อ่ะวิญญาณต่างๆล้วนแต่มาฟอกเลือดให้ พลังงานนะฟอกเลือดถามว่าพระทำไมสวดมนต์ท่านฟอกฟอกเลือดถามว่าฟอกเลือดเนี่ยการสวดมนต์เนี่ยเป็นการฟอกเลือดประเภทหนึ่งแต่คนไม่ค่อยรู้หรอก
แต่ต้องเป็นพระที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคร่งครัดด้วยใช่ไหม
จริงๆอ่ะเอาง่ายๆนะ ไม่ต้องเคร่งครัดอะไรมากหรอกแค่สวดมนต์เนี่ย ฟอกเลือดได้แล้ว
ก็นั่นแหละเคร่งครัดในการสวดมนต์ไง
ใช่เคร่งครัดในการสวดมนต์เนี่ยฟอกเลือดได้แล้วทำให้เลือดดีมีอยู่แล้วทำให้โรคร้ายๆต่างๆเนี่ยมันมันไม่มาไม่เข้าใกล้เราเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมหลวงตามาพูดว่า คนที่สวดมนต์มากๆอายุยืน ตายช้า อายุยืนตายช้าเลือดอ่ะมันถูกฟอกด้วยระบบสวดมนต์ถามว่าทำไมทำไมฟอกเพราะว่าการที่เราภาวนาตลอดเวลาทำให้ปอดเราทำงานพอปอดเราทำงานเนี่ยพุทธมนต์ต่างๆลองลองลอง search หาก็ได้นะน้ำพุทธมนต์มีความศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษาโรคได้แต่น้ำพุทธมนต์เนี่ย จำเป็นมากๆน้ำพุทธมนต์เนี่ยมีคนไปตรวจอะตอมไปตรวจแบบว่า ซี โอ สอง ทุกอย่างแล้วเขาบอกว่าละเอียดกว่าน้ำธรรมดา บอกว่าทำไมละเอียดกว่า เพราะในนั้นน่ะพุทธมนต์น่ะ มีความเป็นทิพย์ดึงความเป็นทิพย์จากเทวดาพรหมนิพพานลงมา ลงมาอยู่ในน้ำนั้นแล้วเวลากินอาบเนี่ยน้ำจะซึมลงผิวง่าย ผิดปกติแต่มนุษย์ไม่ค่อยรู้กฎนี้หรอกอันนี้พูดตรงๆเลยนะหลายๆคนเนี่ยชอบแบบว่าไอ้นี่มาถามว่าถามว่าทำไมเป็นเป็นร่างทรงทำไมกลัวผีอะไรเงี้ยเพราะว่าร่างทรงนั้นไม่ได้ฝึกฝนตัวเอง
อาจารย์ทำที่หนึ่งนะ คนไม่รู้เรื่องเพราะว่าไม่ได้ศึกษา
อืม
ส่วนอาจารย์ทำที่รู้มาจากไหนคะ
ศึกษามาเรื่อยๆฝึกมาเรื่อยๆศึกษาเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะ
ใช่เพราะว่าอาจารย์ท็อป สวดมนต์ทุกวัน วันละกี่จบคะ
เป็นร้อยอ่ะ
เป็นร้อยจบ
อืม
เนี่ยต้องสวดแบบเนี้ยย้ำๆเข้าไปนะ ยกหนึ่งกี่รอบคะ
สามสิบ
ยกหนึ่งสามสิบจบนะ
วันหนึ่งก็สัก
สวดเวลา
วันหนึ่งสักประมาณสักไม่ต้องเอามากวันหนึ่งเอาเอาไม่มากนะสามสิบจบเนี่ยเอานะถ้าถ้าสี่ยกก็ร้อยยี่แต่ถ้าเกิดแปดแปดยกก็ไอ้นี่แหละสองร้อยกว่า
มีวันไหนที่ไม่ได้สวดบ้าง
ไม่ค่อยมีอ่ะสวดส่วนใหญ่จะสวดหมดสวดทุกวันอ่ะเช้ามา
ใช่สวดทุกวัน
อาบน้ำอาบน้ำอะไรสวดตลอดอ่ะ
สวดทุกวันแล้วเป็นเวลากี่ปีมาแล้ว ตั้งแต่อายุ
น่าจะสิบสามมาจนตอนนี้สี่สิบฝ่าแล้วอืมจะสี่สิบแล้วนะ
กำลังจะสี่สิบ เฮ้ย
ก็สวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่
อืม
วันที่อาทิตย์ที่เจ็ดพฤศจิกายนเนี้ยวันเกิดอาจารย์ท็อป
เอออ่ะ
ครบรอบสี่สิบปีใช่ไหม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ใช่ใช่ไหม ไม่ชอบเปิดเผยนะคะ
อืม
อืม
นะไม่ชอบบอกวันเดือนปีใครนะ
ปีไม่ได้บอก
เออไม่ชอบบอกวันเดือนนะใครเออเอาเอาเป็นว่าการฝึกฝนน่ะแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
ผม อยากจะบอกนะว่า กลัวกลัวได้ แต่กลัวแล้วอ่ะต้องฝึกให้ตัวเองไม่กลัว ผมอ่ะใหม่ๆอ่ะผมก็กลัวโคตรกลัวเลยนะ ขี้ขึ้นสมองแต่ถามว่าไม่กลัวเพราะอะไร เพราะมีผู้ใหญ่ที่สวดมนต์มากๆครับฝึกผม ฝึกบอกว่าถ้าเองกลัวเองจะคุยกับมันไม่รู้เรื่อง ถามหน่อยมึงเจอปอบเนี่ยมึงคุยกับปอบรู้เรื่องไหมมึงกลัวมึงลนมันนะ
แล้วตอนไหนที่กลัวน่ะเห็นบอกแปดขวบก็คุยกับผีแล้วอะ
ก็คุยเพราะว่ามันมา
ไม่ใช่ตอนไหนที่กลัวตอนไหนที่กลัว
ก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวตอนที่โตเริ่มโตแล้วตอนอยู่มัธยมเนี่ยมันมันเริ่มเห็นเริ่มอะไรแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบไอ้นี่ไม่ได้ถึงแบบจะลนลานแต่ถามว่าอารมณ์กลัวไหมคือไม่กล้าถามเขาแต่พอพอมีอาจารย์เนี่ยที่แบบว่าเขาไล่ปอบไล่อะไรเป็นเนี่ยเขาสอนเขาสอนอะไรรู้ไหมมามึงมานั่งตรงนี้ มานั่งข้างหลังกูนี่บอกงี้แกกำลังไล่ปอบอยู่ มานั่งข้างหลังบอกทำไมอ่ะบอก ถ้าเองอ่ะไม่ไม่หัดคุยกับมันเองจะกลัวมันตลอดไปอืมอ่ะนั่งนั่งนั่งคุยแกแกก็คุยก่อนพอแกคุยเสร็จอะไรเสร็จแกก็เอาออกมาเอาออกมาเป็นอ้วกเป็นอะไรใส่กระโถนนะก็อ้วกออกมาเป็นของเป็นอะไรแกก็เล่าให้ฟัง
อืม
แต่แล้วเขาคนนั้นเขาก็ยอมคลายความลับของเขาออกมาว่าเขาเอาสีผึ้งสีผึ้งเนี้ยมันหุงจากตัวคนมาน้ำมันนะ มาให้แก
อืม
พอไล่แกเสร็จแกก็รู้เลยว่าอ๋อผีมันอยู่ในนี้นี่เองเออ
ผี อืม
หลายอย่างครับถ้าไม่ถ้าถ้าเราไม่ไม่ฝึกฝนตัวเองนะผมบอกได้เลยอย่างแรกเลยนะต้องบังคับตัวเองให้สวดมนต์ให้ได้ถามว่าทำไม นะถ้าอยากมีประโยชน์อยากให้นายบัญชีเอาเก็บไว้ในโลกนะถ้าอยากให้นายบัญชีเอาเก็บไว้ในโลกนะจนกว่าจะถึงเจ็ดแปดสิบนะต้องสวดมนต์แต่ถ้าไม่สวดมนต์นะในบัญชีมาพรากชีวิตไปผมช่วยอะไรไม่ได้เพราะอะไร ชีวิตใครก็ชีวิตมันไม่มีใครสามารถขอแทนกันได้ผมก็ขอเขาไม่ได้ใครก็ขอไม่ได้อันนี้เรื่องจริงนะอืมนะเอาละ นะก็เอาเป็นว่า กว่าจะกว่าจะไม่กลัวเนี่ยฝึกกันน่าดูแหละฝึกฝนกันโอ้โหแหลกลานเลยแหละกว่าจะไม่กลัวนะ นั่งคุยกว่าจะนั่งคุยกันได้เนี่ยตาผมเนี่ยตอนกำลังไล่ปอบผมก็นั่งคุยผมก็ให้ผมนั่งดูแกทุกอย่างวิธีคุยทุกอย่างแล้วแกก็ลองให้ผมทำถ้าไม่ลองให้ทำนะไม่ได้ต้องทำ แต่ต้องทำกับคนที่มีวิชานะเขาถึงจะรู้อันนี้เรื่องจริงไปละนะติดต่อนะครับ
แล้วคราวนี้ต้องต้องต้องมีการฝึกฝนว่างั้นเถอะสรุปแล้วใช่ไหม
ดูดวง อะไร สรุปแล้วคือนั่งนั่งแหกปากสวดมนต์ให้ได้อะถ้านั่งแหกปากสวดมนต์ไม่ได้เลิกกันนะมีแค่นี้จริงๆ นะวิธีที่ง่ายที่สุดผมบอกเลยนะวิธีที่ง่ายที่สุดคือนั่งแหกปากสวดมนต์ให้ได้แต่ถ้าสวดมนต์ไม่ได้
อืม
ไม่วันใดก็วันหนึ่งครับผมพูดตรงๆผมเคยเจอมาแล้วครับคนไม่สวดมนต์ นอนดิ้นเลยผีเข้าเพราะอะไรไม่มีบารมีจะไปมีอะไรอ่ะสวดมนต์ไม่มีไม่มีอะไรวิ่งติดตัวปรากฏสุดท้ายนี่ไปตั้งตัวเป็นหมอผีดิ้นนอนดิ้นครับสุดท้ายปอบกินตายอันนี้เรื่องจริงผมเจอมาแล้วเพราะตัวเองไม่มีไม่สวดอ่ะไม่สวดยังให้ไม่สวดยังไงก็ไม่สวดอ่ะผมเจอมาแล้วยังไงสุดท้ายก็ตาย นี่ผมเล่าให้ฟังนะ มีพนักงานคนหนึ่งเฝ้าเทวาลัย มีองค์แม่มาเทวีแต่ไม่สวดมนต์ สุดท้ายตาย ตายอย่างอนาถเลยโดนโดนอะไรโดนผีกิน เพราะอะไรเพราะตัวเองไม่ภาวนาแล้วตัวเองไปตั้งตัวเป็นเจ้าสำนัก เจ้าสำนักปรากฏว่าเจอผีพรายมาผีพรายนี่มันสวดดีกว่าตอนมีชีวิตอยู่มันมันเป็นจอมขมังเวทนะสุดท้ายโดนมันแดกเนี่ยสุดท้ายตาย นะบอกว่าสุดท้ายไม่มีประโยชน์เลยคือถ้าตัวเองไม่ไม่สวดนะถ้าไปตั้งตัวเป็นเจ้าสำนักนะสุดท้ายมันวิ่งเข้าตัวพอวิ่งเข้าตัวเสร็จคนไม่มีตบะแข็งก็เรียบร้อยไปครับนะ ก็ขนาดเป็นเจ้าเทวราไอ้เจ้านี่เนี่ยเจ้าสำนักอะ สำนักอะไรรู้ไหม สำนัก แม่อุมาเทวีแม่กาลี ผม ผมเคยไปงานไหว้ครูเขาสี่ปีก่อนแล้วสุดท้ายมามารู้ข่าวอีกทีหนึ่งคือตายไปแล้วเข้าโรง มาด้วยด้วยว่าโดนโดนคนทำของไปงานไหว้ครูเขาหรือไงไม่รู้ แล้วเขาให้กินอะไรเข้าไปไม่รู้แต่รู้ว่ามันเป็นภูตพรายรู้แค่นี้แล้วสุดท้ายเนี่ยตาย อันนี้เรื่องจริงอ่ะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้น ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู นะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูป เครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
นะอืม แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละนะสำหรับรายการในรอบนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ